เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงโรงหนังทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaoHed สปอยหนังนะครับและในวันนี้นะครับหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Fat About Time Travel นะครับโดยเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับที่พวกเขานั่งกินเหล้าสังสรรค์กันและจู่ๆพวกเขาก็ได้ข้ามเวลาทะลุมิติจนทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่โด่งดังและเกิดเรื่องราววุ่นๆกับพวกเขามากมาย และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังผมสปอยกันได้เลยครับและก่อนไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MaoHed สปอยหนังด้วยนะครับเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังใส่ชุดอวกาศอยู่นะครับซึ่งชายผู้นี้เขาก็มีชื่อว่าเล ตอนนี้เลกำลังอธิบายการทำภารกิจลับอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาได้มอบภารกิจลับให้ลูกน้องทำ ซึ่งถ้าหากเขาทำภารกิจลับนี้ไม่สำเร็จโลกนี้ก็จะแตกสลายไปในที่สุดซึ่งเลก็ดูท่าทางเหมือนว่าจะจริงจังกับเรื่องนี้มากนะครับหลังจากนั้นพวกเด็กๆที่อยู่ในห้องต่างก็ร้องไห้กัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้รู้ว่าเรื่องที่เลพูดขึ้นทั้งหมดนะครับมันเป็นแค่การแสดงเพียงแค่เท่านั้นเพราะว่าเลเป็นพนักงานในสวนสนุกแห่งหนึ่งแต่พอเลจริงจังกับการทำงานทีไรก็ทำให้เด็กร้องออกมา ซึ่งมันก็ทำให้ไม่มีผู้ปกครองท่านไหนส่งเด็กเข้าไปเล่นในสวนสนุกแห่งนี้อีกเลยจึงทำให้เลถึงกับโดนไล่ออกจากงาน จากนั้นเลก็เลยไปหาเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าพีทและโทบี ซึ่งเขาก็บอกว่างานที่เขาทำอยู่แม่งมันน่าเบื่อสิ้นดี พวกเขาทั้ง3คนก็เลยบอกกันว่าไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่า ซึ่งเลก็บอกว่าเขาอยากเป็นนักท่องเวลา จากนั้นทั้ง3คนก็เลยตัดสินใจไปดูหนังด้วยกันแต่เมื่อดูหนังจบเลแม่งก็บอกออกมาอีกว่าหนังแม่งโคตรน่าเบื่อนี่ถ้าหากให้เขาเป็นผู้กำกับนะเขาสามารถทำหนังได้ดีกว่านี้อีกซึ่งหลังจากนั้นทั้ง3คนนะครับก็เลยตกลงกันว่าเราไปคิดไอเดียหนังกันดีไหม หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ไปสังสรรค์กันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งซึ่งในระหว่างที่3คนพูดคุยกันอยู่นั้นโทบี้ก็หยิบกระดาษขึ้นมาเขียนเรื่องเรื่องหนึ่งออกมา หลังจากนั้นโทบี้ก็ได้ฉีกกระดาษแล้วก็วางกระดาษนั้นไว้บนโต๊ะ จากนั้นเขาทั้ง3คนก็กินเบียร์กันหมดเลก็เลยอาสาจะไปเอาเบียร์มาให้แต่ในระหว่างที่เลไปเอาเบียร์อยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขามีชื่อว่าแคสซี่แคสซี่ก็ทักเลขึ้นมาและเขาก็สงสัยว่าแคสซี่รู้จักชื่อเขาได้ยังไง แคสซี่ก็เลยแนะนำตัวว่าเขานั้นเป็นนักข้ามเวลาเพื่อข้ามเวลามาเพื่อซ่อมช่องโหว่ของกาลเวลา ซึ่งนั้นมันอาจทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเลก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากแต่เขาก็คิดว่าแคสซี่คงจะพูดเล่น หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดคุยกับแคสซี่ว่าถ้าหากทำแบบนั้นได้จริงทำไมเขาถึงไม่ย้อนเวลาไปฆ่าฮิตเลอร์ล่ะ และแคสซี่ก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ เพราะการที่เป็นนักข้ามเวลานั้นมันก็ต้องมีกฎของมันถ้าข้ามเวลาและไปทำผิดกฎ มันก็จะทำให้เส้นเวลาผิดเพี้ยนไป แต่มันก็มีนักข้ามเวลาหลายคนที่กลับไปทำอย่างนั้นจนทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมด ยกตัวอย่างเช่นดาวินชีถูกฆ่าตายเมื่อเขาวาดรูปโมนาลิซาเสร็จ เคิร์ตโคเบนถูกฆ่าตายหลังทำอัลบั้ม Nevermind เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากฝีมือนักข้ามเวลาทั้งนั้นซึ่งแคสซี่เองก็ข้ามเวลามาเพื่อแก้ไขช่องโหว่ของเวลา และเขาบอกอีกว่างานของเขาเป็นงานที่แม่งโคตรจะน่าเบื่อ มันดีแค่ว่าเขาได้พบแต่คนดังก็แค่นั้นเอง ซึ่งแคสซี่ก็ยังบอกอีกว่าหนึ่งในนั้นก็คือเล เมื่อเลได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมาชมเขาแบบนี้มาก่อน แถมหนำซ้ำยังพูดจากับเลได้ถูกคออีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานเลก็ขอตัวกลับไปหาเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เขาจากเพื่อนมานานแล้ว หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ดื่มกันอย่างปกติจากนั้นพีทก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำและในระหว่างที่เข้าห้องน้ำนั้นเขาก็ร้องเพลงไปด้วย หลังจากที่ออกมาจากห้องน้ำกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผู้คนที่อยู่ด้านนอกได้ตายไปหมดซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาตกใจและอึ้งเป็นอย่างมากด้วยความตกใจพีทก็วิ่งกลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วออกมาใหม่ ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม หลังจากนั้นพีทก็ได้มาเล่าเรื่องราวให้เลกับโทบี้ฟัง ซึ่งเลกับโทบี้ก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้นพีทก็เลยคะยั้นคะยอทั้งสองคนก็เลยยอมตามไปในห้องน้ำด้วย จากนั้นเลก็ค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำทีละห้องเพื่อดูว่าพีทจะแกล้งอะไรเขาหรือเปล่า หลังจากนั้นพีทก็ให้เลกับโทบี้ทำตามเขาทุกอย่างเหมือนที่เขาทำในห้องน้ำทั้งสามคนออกมาจากห้องน้ำกลับพบว่าตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างแม่งมันเป็นปกติดี ซึ่งเลกับโทบี้ก็ได้ว่าพีทว่าเขานี่แต่งเรื่องเก่งจริงๆและในระหว่างนั้นเมื่อทั้งสามคนเดินกลับไปถึงโต๊ะ กลับได้เจอเลและโทบี้คนปัจจุบันอยู่ ซึ่งตอนนี้ทั้งสามคนได้ย้อนเวลากลับไป30 นาที ซึ่งเลเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบพาทั้งสองคนไปแอบ เลก็บอกว่าอย่าให้คนในอนาคตเห็นพวกเขาเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้ช่วงเวลาและเหตุการณ์ผิดเพี้ยนไป จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ไปแอบอยู่ที่ช่องบันได ผ่านไปสักพักหนึ่งเลก็นึกขึ้นได้ เขาก็เลยรีบไปหาแคสซี่ หลังจากนั้นเลก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้แคสซี่ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่แคสซี่เขาก็ไม่เชื่อและบอกว่ามันไร้สาระสิ้นดีเพราะว่าผู้คนในสมัยนั้นต่างยังไม่รู้ถึงเรื่องราวการข้ามเวลาเลย ซึ่งหลังจากนั้นแคสซี่ที่มาจากโลกอนาคตอีก6 เดือนก็ได้มาเจอกับเล แล้วเลก็ได้เล่าให้ฟังอีกเช่นเคย แคสซี่ก็เชื่อหลังจากนั้นแคสซี่ก็เลยแนะนำให้พวกเขาทั้ง3คนซ่อนตัวไปก่อนและก็บอกให้เขาทั้ง3คนกลับไปในห้วงเวลาเดิมเมื่อพวกเขาทั้ง3คนเข้าไปในห้องน้ำพวกเขาก็ต้องตกใจ เพราะตอนนี้พวกเขาได้ข้ามเวลาไปยังโลกอนาคตซึ่งหลังจากนั้นพีทก็ลืมของเขาก็เลยกลับเข้าไปเอาในห้องน้ำ หลังจากนั้นพีทก็กลับมาด้วยร่างกายที่แก่ชราพร้อมกับที่พีทบอกเพื่อนๆว่าอย่าเข้ามาในห้องน้ำเป็นอันขาดเพราะว่าตอนที่เขาเข้าไปในห้องน้ำนั้นเขาได้ข้ามเวลาไปยังโลกอดีตพวกเขาต้องใช้เวลาอยู่ที่นั่นหลายเดือนกว่าที่พวกเขาจะขับออกมาได้หลังจากนั้นพวกเขาก็แต่งตัวกันหนาวจากเมืองหิมะแล้วก็เตรียมอาวุธไว้สำหรับต่อสู้แต่แล้วพวกเขาก็ตกใจเมื่อพวกเขาเห็นรูปตัวเองที่เพ้นอยู่ที่กำแพงซึ่งตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นคนดังในอดีตตอนไหนก็ไม่มีใครทราบได้หลังจากนั้นก็มีมดยักษ์บุกเข้ามาทำลายเมืองซึ่งเมืองนี้ก็ล่มสลายจากการที่ถูกมดยักษ์เข้ามาทำลาย หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้กลับไปยังห้องน้ำที่พวกเขาเข้ามาในตอนแรกพีทพยายามที่จะเข้าไปเตือนตัวเองและบอกว่าอย่าทำแบบนั้นแต่เลและโทบี้ก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะว่าถ้าหากทำแบบนั้นกาลเวลาทุกอย่างจะผิดเพี้ยนไปหมดและมันจะจบลงอย่างเละเทะไม่เป็นท่า ซึ่งเลคนที่อยู่ในอดีตก็เปิดห้องน้ำมา แต่ทว่าพวกเขาก็ได้ออกไปจากห้องน้ำซะก่อน หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ได้มาโผล่ยังโลกอนาคตอีก ซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนกำลังอยู่ในงานฉลองอะไรสักอย่าง โดยมีผู้คนที่แต่งตัวเหมือนกับเขาไปหมด หลังจากที่มองไปที่กำแพง พวกเขาก็เห็นภาพของพวกเขากำลังนั่งกินเหล้าพูดคุยอยู่ ซึ่งนั่นมันทำให้รู้เลยว่าไอเดียที่พวกเขากำลังคิดอยู่นั้น มันกลับกลายเป็นเรื่องจริง และมันก็ทำให้พวกเขาแม่งโด่งดังไปในที่สุด หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่ามิลลี ซึ่งเธอก็แนะนำตัว และบอกว่าเธอเป็นนักข้ามเวลาเหมือนกับแคสซี่นั่นแหละ มิลลี่ก็เลยอาสาว่าจะพาพวกเขากลับไปยังโลกปัจจุบัน ซึ่งหลังจากนั้นมิลลี่ก็ได้พาพวกเขาไปยังโลกปัจจุบันได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ได้อ่านโน้ตในกระดาษที่พวกเขาคิดไอเดียกัน ซึ่งไอเดียที่พวกเขาคิดนั้น มันแม่งโคตรจะสุดยอด หลังจากนั้นเลก็ปวดฉี่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยได้ไปเจอกับแคสซี่ ซึ่งเลก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้แคสซี่ฟัง แต่แคสซี่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามิลลี่เป็นนักข้ามเวลาเหมือนเขาก็จริง แต่ว่ามิลลี่เป็นผู้แก้ไข ซึ่งแคสซี่ที่มาในตอนนี้ก็บอกว่า พวกเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอดีต หลังจากนั้นเลก็เข้าไปเตือนเพื่อนๆ แต่ทว่าเพื่อนๆก็ไม่ยอม โดยเฉพาะโทบี หลังจากนั้นมิลลี่ก็ได้โผล่มาพอดิบพอดี ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ได้ต่อสู้กับมิลลี่ แต่ด้วยพลังวิเศษที่มิลลี่มีมากมายทำให้มิลลี่จัดการกับพวกเขาแค่ตุ้มเดียวก็ตายไปหมด จากนั้นเองพีทที่ข้ามเวลาในครั้งแรกก็โผล่มาพอดี แต่ทว่าเลคือผู้รอดชีวิตคนเดียวที่ยังไม่ตาย แต่เขาแค่บาดเจ็บสาหัส และเขาก็พยายามที่จะเอื้อมมือมาทำลายกระดาษใบนั้น แต่ทว่าเขาก็หมดแรงไปซะก่อน จนมือสะบัดปัดแก้วน้ำไปโดนกระดาษทำให้ข้อความในกระดาษใบนั้นเลือนหายไป และเมื่อไม่มีกระดาษมันก็ทำให้พวกเขาไม่โด่งดัง และเมื่อพวกเขาไม่โด่งดังมิลลี่ก็ไม่ได้มาหาพวกเขา เหตุการณ์ทุกอย่างก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ถูกส่งมายังโลกปัจจุบัน พวกเขากำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะกระดาษใบนั้นโดนทำลาย จากนั้นทั้งสามคนก็เดินกลับบ้านไปอย่างสบายอารมณ์ ตอนนี้นั่นเองแคสซี่ก็ได้โผล่มา ซึ่งเลกับแคสซี่ที่มาจากโลกอนาคตก็ได้เดทกัน ซึ่งตอนนี้แคสซี่ก็ได้บอกว่ากำลังเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เส้นเวลากำลังจะพัง ซึ่งแคสซี่ก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากพวกเขาทั้ง3คน จากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ข้ามเวลาไปพร้อมกับแคสซี่ ซึ่งเลก็ได้เป็นนักข้ามเวลาอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ หลังจากนั้นหนังแม่งก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นการสปอยหนังในเรื่อง Flash About Time Travel หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ Rotten Tomato ไป 35% แล้วก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.0 คะแนน และก่อนจากไปในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องต่อไปที่ผมจะนำมาสปอยเป็นเรื่องอะไร ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ และในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย